พร้อมแล้วจ้า คิมเบอร์ลี่ เผยภาพสุดฟินบินไปลองชุดเจ้าสาวถึงปารีส ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวของวงการบันเทิงคนล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคิมเบอร์ลี่ เพราะเมื่อปีที่ผ่านมาเธอถูกแฟนหนุ่มหมากปริญทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดย plan งานวิวาห์ของทั้งคู่จะจัดขึ้นสองครั้งในสองประเทศ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนและพฤศจิกายนของปีนี้ ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิมเบอร์ลี่ได้ออกมาอัปเดต ภาพลองชุดเจ้าสาวผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ซึ่งบินลัดฟ้าไปยังประเทศฝรั่งเศส เป็นชุดเจ้าสาวสีขาวฟูฟ่อง โดยโพสต์นี้คิมเบอร์ลี่ได้โพสต์พร้อมแนบอีโมจิคอนหัวใจสีขาว และแท็กโพสต์ไปหาหมากว่าที่เจ้าบ่าวด้วย เห็นแค่นี้บอกเลยว่าสวยออร่าจับแล้ว